ทศพลเล่าเรื่องสวัสดีครับ บุคคลสำคัญที่คนไทยไม่ควรลืมอีกหนึ่งท่าน ท่านผู้นี้เป็นใคร เชิญรับฟังและรับชมกันได้นะครับ จอมพลแปลกพิบูลสงคราม เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย จอมพลแปลกพิบูลสงครามหรือเรียกกันสั้นๆทั่วไปว่า จอมพลป.เป็นนายกรัฐมนตรีที่นั่งในตำแหน่งนี้นานที่สุดของไทยคือ สิบสี่ ปี สิบเอ็ด เดือน สิบแปด วัน มีบทบาทสำคัญเป็นหนึ่งในกำลังหลักของคณะราษฎร กลุ่มผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองของไทยจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และท่านมีสมญานามอีกหนึ่งนามว่าจอมพลกระดูกเหล็ก เพราะเป็นนายกคนเดียวของประเทศนี้ ถูกลอบสังหารถึงสามครั้งสามคราแต่ก็รอดมาได้ทุกครั้ง จอมพลป.พิบูลสงคราม เดิมชื่อแปลกขีตสังขละ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นบุตรของนายขีดและนางสำอางขีตสังขละ ซึ่งเป็นชาวสวน และต่อมา ท่านได้สมรส กับท่านผู้หญิงละเอียด พันกระวี มีเรื่องราวเล่ากันว่าการที่จอมพลป.พิบูลสงคราม มีชื่อว่าแปลกนั้น เนื่องจากเป็นบุคคลที่มีหูทั้งสองข้างอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าประหลาดกว่าคนทั่วไป จึงถูกตั้งชื่อว่าแปลก ภายหลังท่านไม่อยากให้ใครเรียกชื่อนี้ โดยใช้คำย่อว่าปอแทน จอมพลแปลกพิบูลสงคราม เข้าศึกษาขั้นต้นที่โรงเรียนกลาโหมอุทิศวัดเขมาภิตาราม จังหวัดนนทบุรี ด้วยความอยากจะเป็นทหารจึงได้เข้าเรียนในโรงเรียนนายร้อยทหารบก กระทั่งสำเร็จการศึกษาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า อายุตอนนั้นได้เพียง สิบเก้า ปี โดยได้รับยศร้อยตรีและเข้าประจำการที่กองพลที่เจ็ด จังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง จากนั้นไม่นานก็ได้เข้าสอบโรงเรียนเสนาธิการ ได้เป็นอันดับที่หนึ่งและเดินทางไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ที่ประเทศฝรั่งเศสจนสำเร็จการศึกษา และกลับมารับราชการต่อไป จนกระทั่งท่านได้ยศพันตรี มีบรรดาศักดิ์และราชทินนาม ที่ หลวงพิบูลสงคราม หลังจากนั้นก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มคณะราษฎรในการอภิวัตการปกครอง ของเมืองไทย ซึ่งรู้กัน อย่างดีในระหว่างที่กำลังศึกษา อยู่ในประเทศฝรั่งเศสเพราะจอมพลป.พิบูลสงครามได้มีโอกาสพบกับนักเรียนไทยหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นายปรีดีพนมยงค์ ร้อยโทประยูร ภัคมนตรี ร้อยตรีทัศนัยมิตรภักดี นายตัวพลานุกรมหลวงศิริราชไมตรีและนายแนบพหลโยธินเป็นต้น บรรดานักเรียนไทยเหล่านี้ล้วนมีความคิดเห็นตรงกันว่าถึงเวลาแล้วที่ประชาชนชาวไทย ควรมีสิทธิเสรีภาพในการปกครองตนเองได้เยี่ยงอารยประเทศทั้งหลาย ดังนั้น การประชุมเพื่อกำหนดแนวทางที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นแบบประชาธิปไตยจึงเกิดขึ้นครั้งแรกที่กรุงปารีสโดยมีทั้งเจ็ดท่านที่กล่าวมาแล้วเป็นคณะริเริ่ม จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้เริ่มมีตำแหน่งในการบริหารราชการแผ่นดิน เป็นรัฐมนตรีชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สาม ซึ่งมี พญามโนปกรณ์ทิติธาดาเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ต่อมา จอมพลป.พิบูลสงคราม จึงได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และได้ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กับได้ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการระยะหนึ่ง ครั้นเมื่อเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ขอลาออกจากตำแหน่ง จอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งขณะนั้นมียศเป็นพลตรีก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย ตั้งแต่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกนั้นถือว่าเมืองไทยมีการ ปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหญ่ที่สุดเพราะท่านเป็นคนที่มีแนวคิดหัวรุนแรง ในเรื่องเป็นชาตินิยมด้วยคำขวัญว่าไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ ทำให้ผู้คนสมัยนั้นต้องปรับตัวกันโกลาหล และมีการใช้สื่อต่างๆอย่างมากมาย ในการรณรงค์ทั้งบทเพลงรักชาติภาพยนตร์ โดยมีหลวงวิจิตรวาทการและขุนวิจิตรมาตราเป็นผู้ ช่วยคนสำคัญ เช่นการประกาศให้ข้าราชการ เลิกนุ่งผ้าม่วง เลิกสวมเสื้อราชปะเตน และให้นุ่งกางเกงขายาวแทน การยกเลิกบรรดาศักดิ์ต่างๆและยศข้าราชการพลเรือน มีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามให้เป็นประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันที่หนึ่งเมษายน เป็นวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสากล โดยเริ่มเปลี่ยนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ทำให้ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีเพียงเก้าเดือน มีการสร้างชาติด้วยวัฒนธรรมโดยจัดตั้งสภาวัฒนธรรมแห่งชาติขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เพื่อจัดระเบียบการดำเนินชีวิตของคนไทยให้เป็นแบบอารยประเทศ โดยประกาศลัทธินิยมต่างๆและสั่งห้ามประชาชน เลิกกินหมากโดยเด็ดขาด ให้ผู้หญิงเลิกนุ่งโจงกระเบนเปลี่ยนมานุ่งผ้าถุงแทน ให้สวมหมวกสวมรองเท้า และยังวางระเบียบการใช้คำแทนชื่อเป็นมาตรฐานเช่นฉัน ท่าน เราและมีคำสั่งให้ข้าราชการกล่าวคำว่าสวัสดีในโอกาสแรกพบกัน หนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นนำเรื่องนี้มาล้อเลียนกันอย่างครื้นเครงว่าผัวหรือเมียเวลาจะออกจากบ้านต้องทักทายและจูบลากันหรือแม้กระทั่งการ์ตูนล้อคนแก่ที่หามากินกันไม่ได้เป็นต้น เกิดสงครามอินโดจีนในปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ขึ้น จอมพลป.ปลุกระดมคนไทยให้เรียกร้องทวงดินแดนที่เสียไปให้กับฝรั่งเศสในสมัยรัชกาลที่ห้าคืน เริ่มจากที่จอมพลป.พิบูลสงครามทรงบันทึกถึงรัฐบาลฝรั่งเศสขอให้มีการปรับปรุงเส้นแบ่งเขตแดนด้านอินโดจีนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสโดยให้ถือเอาร่องน้ำในลำน้ำแม่น้ำโขงเป็นเส้นกั้นพรมแดน เพื่อให้เป็นเส้นแบ่งพรมแดนตามธรรมชาติที่ยุติธรรมและเป็นสากลตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และขอให้ฝรั่งเศสรับรองว่าถ้าฝรั่งเศสไม่อาจป้องกันหรือรักษาดินแดนอินโดจีนเอาไว้ได้ก็ขอให้คืนลาวและเขมรให้แก่ไทย นโยบายเรียกร้องดินแดนคืนนั้น ในครั้งนี้ได้รับความสนับสนุนเป็นอย่างดีจากประชาชน แต่ทางรัฐบาลฝรั่งเศสได้ตอบปฏิเสธข้อเรียกร้องดังกล่าวไป การรบระหว่างไทยกับฝรั่งเศสจึงเริ่มขึ้นหลังจากที่มีการต่อสู้กันไปได้เพียง ยี่สิบสอง วัน ญี่ปุ่นก็เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ย และในที่สุด ไทยและฝรั่งเศสก็ได้ลงนามที่กรุงโตเกียวซึ่งเรียกกันว่าอนุสัญญาสันติภาพโตเกียว เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง โดยไทยได้ดินแดนทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงที่เสียไปในเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รวมทั้งดินแดนเขมรในส่วน ในคือเมืองพระตะบองและเมืองเสียมราชกลับคืนมา เมื่อญี่ปุ่นกระโดดเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเข้าโจมตีอ่าวเฟิร์สฮาร์เบอร์ ฐานทัพสำคัญของสหรัฐในหมู่เกาะฮาวาย เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และยกพลขึ้นบกทั่วเอเชีย และที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และได้รับการต่อต้านอย่างหนักจากทางฝ่ายไทย แต่ในที่สุดทางญี่ปุ่นเสนอให้ไทยยุติการต่อสู้และยินยอมให้กองทัพญี่ปุ่นเดินทางผ่านประเทศไทยเพื่อทำการรบในดินแดนที่อยู่ลึกเข้าไปในทวีป โดยเฉพาะเป้าหมายคือยึดเขตครองของอังกฤษ ทางฝ่ายไทยได้พิจารณาเห็นว่าคงเป็นการสุดวิสัยที่จะต้านทานกองทัพญี่ปุ่นเอาไว้ได้ จึงต้องยอมลงนามในกติกาสัญญาพันธไมตรีไทยญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และในปีถัดมาไทยก็ประกาศสงครามกับอังกฤษและอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และได้เข้าร่วมในสงครามเป็นฝ่ายอัคระอย่างเต็มตัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในการเข้าร่วมรบกับญี่ปุ่นในครั้งนี้ ญี่ปุ่นได้โอนดินแดนบางแห่งที่ยึดจากอังกฤษคือไพรบุรี กันตรัง ตรังกานู และปลิตในมาลายู เชียงตุงและเมืองพานในรัฐฉานของพม่ามอบให้ไทยเป็นผู้ดูแลตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ก่อนที่สงครามโลกครั้งนี้จะยุติลง รัฐบาลจอมพลป.ได้ลาออกปลายเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เนื่องจากแพ้คะแนนเสียงในสภา นายควงอภัยวงศ์ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อมา เมื่อญี่ปุ่นยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตรแล้ว นายควงอภัยวงศ์ได้ลาออกนายกวีบุญยเกตเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ประมาณ สิบเจ็ด วันก่อนที่ หม่อมหลวงเสนีปราโมชหัวหน้าขบวนการเสรี จะเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาและมารับตำแหน่งนายกสืบต่อมา ซึ่งมีภารกิจหลักสำคัญเรื่องการเจรจาในเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง ในวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อย แปดสิบเจ็ด ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ออกประกาศว่าการประกาศสงครามของรัฐบาลไทยต่ออังกฤษและสหรัฐอเมริกานั้นถือเป็นโมฆะ ผิดต่อเจตจำนงของประชาชนชาวไทย จึงเสนอที่จะจัดตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นทำหน้าที่พิจารณาอาญากรสงครามเอง และพร้อมที่จะคืนดินแดนที่ญี่ปุ่นมอบให้ในระหว่างสงครามแก่ประเทศที่มีอำนาจอยู่เหนือดินแดนเหล่านั้นเดิม และเมื่อหลังสงครามโลกแล้วจอมพลป.พิบูลสงครามต้องติดคุกในฐานะอาชญากรสงครามอยู่ระยะหนึ่ง และยุติบทบาททางการเมืองทั้งหมดโดยกลับไปอยู่ที่บ้านอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยทำไร่ถั่วฝักยาว แต่แล้ว ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านก็ได้หวนกลับคืนมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งจากการทำรัฐประหารของกลุ่มนายทหารที่นับถือท่านอยู่ ซึ่งคราวนี้ดำรงตำแหน่งยาวนานถึงเก้าปี ผ่านวิกฤตเหตุการณ์ของบ้านเมือง โดยเฉพาะการก่อกบฏของกลุ่มอำนาจต่างๆจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้งเช่นกบฏเสนาธิการกบฏวังหลวงกบฏแมนฮัตตันรวมทั้งยังเคยยึดอำนาจตัวเองอีกด้วย วาระสุดท้ายในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองของท่านคือในเย็นวันที่ สิบหก กันยายน ปีพศสองพัน ห้าร้อย เมื่อถูกจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายทหารลูกน้องอีกคนหนึ่งที่ท่านไว้ใจและเคยช่วยจอมพลป.พิบูลสงครามปกป้องเก้าอี้นายกให้ท่านรอดพ้นจากกลุ่มผู้ก่อการกบฏมาโดยตลอด และเป็นคนเดียวกับที่เคยนำรูปหมาไปมอบให้แล้วบอกว่าจะจงรักภักดีท่านเหมือนของขวัญชิ้นนี้ จะทำการรัฐประหารที่มีการบอกก่อนเขาลางล่วงหน้าเป็นในๆว่า พบกันเมื่อชาติต้องการ และจากข้ออ้างที่ว่าทนกับการเรียกร้องของประชาชนที่เดินขบวนประท้วงการโกงการเลือกตั้งที่ว่ากันว่ามีจอมพลป.พิบูลสงครามอยู่เบื้องหลังพรรคเสรีมนังคศิลา จอมพลป.พิบูลสงครามได้หลบหนีการจับกุมของคณะปฏิวัติไปได้ด้วยรถยนต์ส่วนตัวกับผู้ติดตามเพียงสองคน ไปอย่างหวุดหวิดโดยผ่านไปทางประเทศกัมพูชาก่อนจะลี้ภัยทางการเมืองที่ประเทศญี่ปุ่นและพำนักอยู่ที่นั่นโดย ไม่มีโอกาสได้กลับไทยอีกเลยจนถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจวายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ภายหลังจึงได้นำกระดูกของท่าน กลับมาบรรจุอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน วัดที่ท่านเป็นคนดำริให้สร้างขึ้นมา จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้นำ ผู้หนึ่งที่ทำให้เมืองไทยเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าโดยเฉพาะบทบาทในเรื่องของวัฒนธรรมไทยและเรื่องของการรักชาติ และทำให้ประเทศสยามกลายเป็นประเทศไทย และ เป็นผู้ที่ทำให้เพลงชาติไทยที่เราต้องร้องและยืนตรงกันวันละสองเวลาเมื่อได้ยิน จนมาถึงทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวเกี่ยวกับท่านจอมพลป.พิบูลสงครามที่เล่ามา ถ้าชอบฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กด ถูกใจ ให้กับทศพลคนเล่าเรื่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำการเล่าเรื่องต่อไป